Take your mark.
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ ห้าสิบสอง freestyle หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบสาม ปีชาย ชุดที่หนึ่ง ลู่ที่สอง ธนทัศน์ ราชน้ำพัทลุง ลู่ที่สาม เตชิต สวมอ ลู่ที่สี่ วันระยา ราชภัฏสงขลา ลู่ที่ห้า ภัคพล ราชภัฏสงขลา ลู่ที่หก เช